และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าโอเคพอได้รางวัล happy ยินดี ทางเว็บเพจหรือว่าเว็บไซต์ของทางสตงเขาก็ขึ้นหน้าเพจของเขาแต่ก็มีคุณรัชนกเนี่ยเขาไปบอกว่า เมื่อต้นปีเนี่ยเพิ่งจะวิพากษ์วิจารณ์เครื่องมือการวัดผลนี้ของปปชอยู่เลยไม่ใช่เหรอคะสตง
สสรัชนกพรรคประชาชนเนี่ยนะเคยตั้งคำถามมาสำคัญว่าก็สตงเองไม่ใช่เหรอที่ไม่ยอมรับการประเมินแบบ ITA ของปปช.บอกว่าการประเมินแบบนี้มีปัญหาเครื่องมือบางส่วนยังไม่ชัดเจนและไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานภาครัฐเป็นหน่วยงานที่มีความโปร่งใสไม่ทุจริตได้จริงแถมด่านโยบาย No Gift Policy ก็คืองดรับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดของปปช.ด้วยว่าปปช.เนี่ยโชว์นโยบายหลาหน้าเว็บไซต์แต่ผู้บริหารของปปช.ถูกจับกุมความผิดฐานเรียกรับผลประโยชน์ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซะเองนะฮะก็คือปปช.เนี่ยโดนสตง.ตั้งคำถามนะฮะเรื่องการประเมินแบบนี้นะแต่ต่อมาเนี่ยนะปปช.กลับให้รางวัลสตง.เป็นที่หนึ่งซะเองนะและสตง.ก็ happy ฮะก็เอาขึ้นหน้าเว็บไซต์ของตัวเองบ้างนะครับฟังดูฟังไปเนี่ยนะก็จะมีแค่ Thailand Only เท่านั้นนะที่ทำได้นะครับ
รวมไปถึงพอไปรู้วิธีการให้คะแนนวิธีการประเมินของเขาเนี่ยโอ้ คือคุณไอซ์รัชนก list มาเป็นข้อๆอย่างน้อยๆ3ข้อหลักๆใหญ่ๆเนี่ยนะคะอันนี้เกาหลังกันเองค่ะคุณไอซ์บอก
เขาเรียกว่าผัดกันเกาหลังนะฮะกูเกาให้มึงมึงเกาให้กูนะก็คือต่างคนต่างให้คะแนนกันเองในระหว่างองค์กรอิสระนั่นเองครับ